ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft ทุกๆคนนะครับผม วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสอง กันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องลงเหมืองแล้วนะครับ หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ไปตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จำนวนไม้ก็ได้มาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวอาหารก็มีประมาณนี้นะครับผม ตอนที่ผมไปสำรวจเนี่ยผมเจอเหมืองบริเวณนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองนู้นกันเลย เอ โอเคนะครับผมเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย ตรงนู้นมีไฟไหม้ด้วยแฮะ โอ้ ตรงนู้นเป็นลาวา ให้ตายเถอะ ตรงนู้นมีลาวาด้วยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นน้ำตกนะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียว ตรงนู้นก็เหมือนจะมีถ้ำด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าลงถ้ำนี้กันก่อนแล้วกัน ปักทอชนิดนึง โอเค ในถ้ำมีอะไรไหมอ่า ถ้ำตันนะครับ กูว่าแล้ว
ไอ้สัส
เดี๋ยวเอาตรงนี้มันเป็นเหมืองใหญ่กันเลย กันเลยนะครับ Let's go ครับผมโอเค ขุดมาได้สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าผมจะเจอถ้ำแล้วนะฮะ แล้วก็ทอชหมดซะด้วย ข้างล่างมีถ้ำด้วยนะครับผม ทำทางลงให้มันดีก่อน โอเคฮะ เย็ดเค เราได้ยินเสียงซอมบี้เลยฮะ และเป็นลูกซอมบี้ด้วยนะ โอเค โอเค ได้ทางขึ้นเรียบร้อยแล้ว ไปทางไหนก่อนดีขวาร้ายซ้ายอับปลีงั้นไปขวาแล้วกันนะฮะ อืม ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีลูกซอมบี้ด้วยนะครับผม มี Enderman มี skeleton นะฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน torch หมดอีกแล้ว มีมี wither อยู่งั้นด้วย ใช่ไหมเรียกว่า wither ใช่ไหมพอหมดอะอีหยังก็ไม่รู้ปัก torch กัน ฮ่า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  โอเคได้แล้วไปเลย ได้แล้วได้แล้ว กินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ โคตรอันตราย เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำ โอเคสวยนะฮะ อืมพีวีเนี่ย มาดิ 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 อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ ปาส โอ้ผิวมรณะ โอเคเดี๋ยวผมทำการเคลียร์นะครับพื้นที่ ด้านบนนี้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์ ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้เลย น่าจะเป็นข้างบนนี้นะฮะ โอเคเราทำการเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว เราจะหาวิธีลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ทำทางลงไปแล้วกัน ทางที่ปลอดภัย หรือเปล่า ป๊าด กลับตัวกลับใจยังทันนะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> รอพร้อมวันนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยมาเยือนเนาะ โอ้ ที่ขุดก็พังอีก แล้วปัญหาคือผมไม่มีไอ้นี่ด้วยไง ไม่มีโล่ด้วยไง ใครจะไปไฟล่ะดู creeper ดิ สามตัว skeleton ตัวเดียวก็สู้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเยือนละกัน เดี๋ยวค่อยมาเยือน โอเค ตรงนี้มี iron ด้วย มี iron มี iron ตรงทางเมื่อกี้ทางที่ไปทางทางขวามันมี มันมีทางอยู่นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปดูทางนู้นก่อน มันสิไปได้บ่ ขุดทางลงให้ดีก่อน เออ หินมันก็หล่นไปอีก เจริญ เอ่อ หนึ่งสองสาม โอเค โอเค ด้านล่างไม่มีตัวอะไรนะฮะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ เดี๋ยว ผมไป ผมปัก torch ก่อนเลย เดี๋ยวมี monster เกิดนะฮะ เอ้ย เราเจอ creeper ด้วย โอ้ย creeper โอ้ยเพิ่งตกอืมอืม
ไอ้ลิงจ๋อ
อืมอืม โอ้ย monster โคตรเยอะเลย ปูระเบิดขวดขึ้นมานะฮะ ดีนะที่อยู่ใกล้ ไม่นั้นล่ะ โอ้โห มีร้องไห้อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงของสักครู่หนึ่งนะครับผม โอ้โห ทำเซียนไง ทำเซียนเหมือนเรียนมา โทษทีเรียนผิดสูตรเว้ย โอเค ระมัดระวัง ก็ตรงตรงนี้เหมือนมันจะเชื่อมโอ้ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเราจะไม่ยุ่งก่อน ริวจะไม่ยุ่ง หา iron ก่อน หา iron ก่อน เพราะเดี๋ยว เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไง นะฮะ เอ้ยเกี่ยวกัน นี่ก็ยิงจังเลย อืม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  โอเค เดี๋ยว ผมทำการขุด iron สองกองนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ขึ้นข้างบนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน ผมว่าฟาร์มของให้ full กว่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงมานะฮะ รู้สึกตัวเองไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เหวโคตรลึกอะเมื่อกี้ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยว ขึ้นด้านบนกันเลย ขึ้นทางไหนแล้ววะ ทางนี้ ขึ้นทางไหนวะ อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ้าวเจอแล้ว ในในความคิดของผมนะผมว่าการขุดเหมืองมาเนี้ยตรงลงไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะเจอ เจอแร่ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชันเก่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงไปหา แร่เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ได้มานิดหน่อยนะฮะ ส่วนของ ถ่านก็ได้มันน้อยนิดเหลือเกิน อาหารก็แทบจะไม่มีแล้ว เอาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่ง ไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ